ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายตะวันนะคะ วันนี้มาดูกันเขาชุมนุมอะไรกันนะคะ วันนี้น้องช้างเต็มเลยนะคะ มีพี่โชค มีน้องน้ำค้าง มีพี่บี้นะคะ แล้วก็พี่ใบปอ แล้วก็
บนสูงบน
พี่ ฟุกนะคะหวัดดีจ้าหน่อยเร็วหวัดดีเป็นไหม หวัดดีจ้าหน่อย เออ น้องบี้หวัดดีแล้ว มีน้ำค้างก็หวัดดีแล้ว ฟุกก็หวัดดีแล้ว พี่โชคล่ะพี่โชค
สวัสดีครับพี่ เอฟ ซีครับ
เอ อ
ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสับกระดิ่งสับตะไคร้หน่อยนะครับผม
เออ
ทีมงานจากการบินไทยครับ
อ่าสูงสูงหน่อยเออ
ควักควักน้ำไปดิ
กองเล็ก เอฟ ซี หน่อยแล้วเออ
โชคทำไมไม่ยก
วันนี้เขามาชุมนุมที่บ้านพี่โชคนะคะที่มีโชค
เออหัวหน้าแก๊งน่ะ
จ่าโค้งจ่าโค้งอ่ะ
จ่าโค้งน่ะ
ยืนกินอ้อยเล่นกันนะคะ
ยังทักเลยวันที่งานเรา
ยืนก็รอรออยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปเดิน ออกกำลังกายนะคะคลายเครียดไปหมดนี่เลยนะคะ
ย่างเล่นย่างเล่น
นะคะ น้องช้างเขาชุมนุมกันนะคะ โควิดเขาห้ามชุมนุมกันบอกเกินห้าคนบอแมนตีนี่ อันนี้เกินห้าตัวละเด้นี่
ไปนะครับพอดีเลยล่ะครับชานนท์ครับชานนท์พ่อลูกอ่อน
เอาของข้อหัวมั้ง
เนี่ยก็ต้องบอกเนาะ คนเอฟซี
เว้าโลดจ้าเว้าโลดว่าเป็นหยัง
ใหญ่เพิ่นเพิ่นคนไรกดแค่
อืม ให้ช่องหยางอันนี้ช่องหยางหูจักบอ
ช่องพลายตะวันพี่น้ำค้างครับผม
เออ
แม่ดอกเอื้อง พี่สาวก็ชื่อนัททิพย์ครับ
เออ อันนี้รู้ดีนะคะ เอฟ ซี ตัวจริง
นี่นะครับแก๊งลุงหลีปาลุยครับ แก๊งยังกว่า
ไม่เบิ้งยกยกมือขึ้นไม่เบิ้ง
อยากหัวคน
ยกมือขึ้นไม่
ทุกคน
อ่ะโชว์โชว์โชว์เอ็กท่าสวยหน่อย น้ำค้างลูก
เซฮายหน่อยเซฮาย เอฟ ซี หน่อย
อุ้ยเอาอะไรก็เป็นตาญาติเด็กกูสิเรียนยอด
เสียงไผ่ล่ะ เสียง โอ้เสียงพี่ลุนเอารุ่น
บ่ได้นี่ล่ะ
วัดงานวัดเป็นพี่จังหัว
ยืนกินหน่อยดู พี่บี้พี่ใบปอจกน้องน้ำค้างนะคะ
มามันคือได้คอมาคือได้คอกระโหลกเป็นเป็นทำไมบ่แล้ว
เออ
น้ำค้างคือปนิ่งแค่น้ำค้าง
ห้าตัวนะคะห้าตัว
คนใหญ่แต่ว่าใหญ่ขึ้นตั้งเช้านี่
มีพี่บี้ แล้วก็น้องน้ำค้าง มีพี่ใบปอ พี่ฟุก แล้วก็พี่มีโชคนะคะ
เรื่องเรื่อง
ห้าตัว
โม โมมันคือ
อันนี้พายลุงอรุณนะคะ เดี๋ยวก็มาเหมือนกัน มาชุมนุมกันนะคะ
ง่ายว่าเป็นตาที่แตกหรือมากก็บ่คือ
โอ้ยอีปุ๊กมันก็โมโหอยู่เถอะ
ติดคุยเขาเนาะ
น้องปุ๊กชอบตัวผู้นะคะท็อปมีโชคติด
ต่างกันติดคุยโอ้ย ไม่ต่างเขาจับมวยตัวผู้
หอยมันมามันไม่ได้อาบน้ำนะมันมาเหรอ มันจะสูงโกกจะสูงเฮ้ยตัวไปตัวมันจะสูง
จะโกกะกับว่าวะ
ลุงอรุณลุงอรุณก็บอกอาบน้ำนะคะลูก
พูดที่ปากสันดานหมา
เจ๊ เจ๊
โอ้ช้างเผือกนะคะช้างเผือก
ยังไม่ครบนะคะ เหลือ
นน
เหลืออีกกี่ตัวคะเนี่ย
บนมาบักนนมาแล้วบนมา บักนนมาแล้วบนมา
นะคะ
เอ๊ะ
เจ้าภาพเขาประกาศจ้างอย่างสองคนแล้ว
ยืนชุมนุม <laughs> หัวท่าสวยๆพี่น้ำค้างปักใหญ่เลย ลุงอรุณสวัสดีพี่เสียงด้วย
ปล่อย
ก็บอกให้บอยชุบมาโชว์
ผู้ใดสั่งเด็กเฮ็ดไปหมด
อันบ่ พอเอฟซีคนแล้วบ่ได้
จะไปเดินออกกำลังกายนะคะพร้อมๆกันหมดนี่เลย
ที่คนนั่นล่ะเฮ็ดให้เพิ่นภูมิใจ เอฟ ซี ทั้งหลายนั่นนะ
คลายเครียดให้น้องช้างนะคะ เพราะว่าหยุดงานกัน
พ่อแม่พี่น้องให้กดไลค์กดแชร์ช่องพายตะวันนะครับเด้อขอบคุณครับครับผม
โควิด
กระผมชื่อจ่าโมผู้วิเศษ
ไม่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 เอา ไม่เอาแล้ว
ได้ วันนี้เราเป็นผู้วิเศษ
ควานพี่ใบปอนะคะ
เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
ลุงอรุณไปใส่นันไปกินน้ำตีนัน
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำ
ก่อยกับจีนอนเป็นเลยก่อย
นี่เดี๋ยว
เตรียมออกกำลังกายแต่รอเขารอเพื่อนๆเขาอยู่นะคะ ยังไม่ครบแก๊ง
หักหักนี่หัวสั่ง ตัวนี้ก็ก็เลย
คุ้มสระการบินไทยนะคะ ยังไม่ครบแก๊ง
ดูกันผ่านมาเยอะ ตรงง่า สั่งตรงง่านั่นก็สั่งบุญบุญตรงนี้มันบนลบคน ร้านนี้ ถ่ายบรรยากาศนี่ไหมจะถ่ายตาสร้างไร
จ้าสิทาอยู่จ้า ไอ้คนเบิ่งสร้างก่อน
เอามาใส่
เบียด
ค่ะ อันนี้ ประมาณห้าโมงนะคะ บรรยากาศรอบๆสระการบินไทย
นนกินน้ำอยู่
น้องหมา น้องหมา บรรยากาศอันนี้บ้านของน้องตะวันพี่น้ำค้างนะคะ นี่บรรยากาศประมาณห้าโมงเย็นได้มั้งคะเนี่ย
เอ้ยสั่งตีสั่งเขาเอ้ย ลูกแม่ ลูกงอดขาตีเขาแม่
ในบ้านพี่มีโชคนะ ชุมนุมอยู่บ้านพี่มีโชค
ยายากับพ่อ ยายาล่ะยา คักขนาดเนาะสั่งยาเด็กว่าท่าน
มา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 
ยา
จะเดินแล้วบ่อ่ะเดินไปเลยค่ะจับหางน้ำแน่จับหางเป็นบ่
ไปแม่งอดไปแม่งอดโอ้ย
เก็บได้เลย
จับหางจับหางเออจับหาง ไปแล้วนะคะ <laughs> พุกจับหางลูก เนาะอันนี้มีน้องพี่น้ำค้างจับหางคนเดียวเนี่ย <laughs> พี่บี้คือมาจับหางพี่น้องน้ำค้างลูก ช้างบางตัวก็จับหางไม่เป็นนะคะ
นำข้างงูเห็นก็โมมาสู่เห็นมั้ง
น้ำค้างเขาดีเนาะเขาเคยจับนี่ในสนามเขาก็เลยหูเฮด <laughs> บีบีกวักอย่างเดียว
จากของโมบังลุมน้องไว้ป่ะ ย่างย่างเดียวได้ป่ะ
ไปแล้วนะคะ เราจะเดินทันช้างหรือเปล่าเนี่ย
ไปสิไปได้พี่แอนที่ผ้ายางหนา เจ๊ไปแบลรถเด้อ
นะคะ น้องช้างเดินไปก่อนแล้วเราจะขี่ตามรถตามไปนะคะ เราคงไปไม่ทัน น้องช้างเดินเร็วอันนี้ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ ไปนู่นแล้วเราไปไม่ทัน น้องช้างฝั่งสระไปรอไปก่อนนะคะ จะรอไปเอารถอยู่ ช้างงากินหญ้ากินไม้กินใบใบ ใบมะพร้าวทางมะพร้าว ไปนู่นแล้ว ดูคลิปเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ